แม่ครับ ผมไปเรียนก่อนนะครับ
จ้า ขับรถดีๆนะลูก
ครับแม่ เฮ้ย
แม่ครับก้าวเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเนี้ยปลอดภัยแล้ว แต่ยังไม่ค่อยรู้สึกตัวเลย
แต่แม่ครับ ถ้าต้องพักฟื้นเกิน3 อาทิตย์เนี่ย ต้องไปทำเรื่องหยุดเรียนนะครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง
ขอบใจมากลูก
ไม่เป็นอะไรครับแม่ ผมไปทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ผมมาทำเรื่องหยุดเรียนให้เพื่อนครับ
น้องไปใบยื่นคำร้องขอลาพักการศึกษาที่ชั้นวางเอกสาร และกรอกเอกสารด้วยนะคะ
อ๋อครับ อยู่ไหนนะ อ่ะ นี่ไง อ่ะ นี่ครับ
ขอใบรับรองแพทย์ด้วยค่ะ
นี่ครับใบรับรองแพทย์
น้องคะ ตรงนี้ต้องเป็นลายเซ็นผู้ปกครอง หรือเจ้าตัวที่ต้องการลานะคะ
โธ่แล้วพี่ไม่บอกผมตั้งแต่แรก
แล้วน้องก็ต้องทำ
เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับพี่ แม่ครับเซ็นตรงนี้ให้ผมหน่อยครับแม่
ได้จ้า
พี่ครับ ผมฝากให้คณบดีเซ็นให้หน่อยนะครับ
น้องคะ เอาไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นก่อนนะคะ
อ๋อครับ โอ้ยเซ็นให้ก่อนแค่นี้ก็ไม่ได้ ขอบคุณครับอาจารย์
น้องคะ นี่เอกสารของน้องค่ะ
ได้มา2ลายเซ็นแล้วเว้ย พี่ครับ ผมให้อาจารย์ที่ปรึกษากับคณบดีเซ็นเรียบร้อยแล้วครับ
น้องต้องไปจ่ายค่ารักษาสภาพที่การเงินด้วยนะคะ
โอ้ยทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้
ทำอะไรคะ
ผมมาจ่ายค่ารักษาสภาพครับ
ไหนเอกสารคะ
นี่ครับ โอ้ได้แล้ว ขอบคุณครับ นี่ครับ ผมได้ลายเซ็นครบแล้วครับ
เดี๋ยวน้องไปเช็คในระบบเลยนะคะ
ครับ เย้เสร็จแล้วโว้ย ถ้าเรายอมฟังเจ้าหน้าที่ตั้งแต่แรกก็คงไม่วุ่นวายแบบนี้